งั้นขออนุญาตครูก้องกับพี่โฟกัสคู่กันเลยคู่กันเลยเชิญพี่โฟกัส
เดี๋ยวสปีชีส์เดียวกันตีกันไม่ได้ค่ะ ได้ วันนี้ฉันจะหลับหูหลับตาเล่นแล้วกันนะ เอ๊ะยังไงล่ะคู่เนี้ย แล้วหัวใจชนกัน เอาถ้าน้องเด็กบอกว่าถ้าคนอื่นทำเดี๋ยวหนูทำ รีบเลย แล้วว้าย เสียงดังจังเอาทำไม
สาธิตค่ะเอาคู่เอกของเราคู่พี่โฟกัสกับคู่ครูก้องก่อน เนี่ยหัวใจมันต้องติดกันนะคะอาหารให้ผู้ชมด้วยหันด้านข้างหันด้านข้าง no no คราวนี้เราจะต้องประคองหัวใจไปจากเสาด้านขวาไปเสาด้านซ้าย แล้วจะต้องมีแกนในตรงเสาหลักอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน ถ้าหล่นก็ต้องพยายามเริ่มใหม่ค่ะ reset ใหม่เลย หัวใจสองดวงนะคะ ทำยังไงถึงจะไม่ให้หลุดคนจะต้องกอดกันแน่นๆแล้วล่ะค่ะ ไอ้ยะ โอเคไหมโอเค
มโนภาพว่าเป็นอีกคู่หนึ่ง คิดดูแล้วกันจะฟินขนาดไหน
แป๊บนึงนะคะต้องเดินทีละคู่หรือว่าเดินไปพร้อมกันเลย เอาเหรอ
ทีละคู่
เอาทีละคู่เหรอคะ ที่จริงอ่ะ
พวกเราเนี่ยไปพร้อมกันแต่ว่าคู่ special เนี่ยเขาไปแค่คู่เดียว
โอเคไหมคะโอเคไหมคะ เพราะว่ามันจะต้องมีการแข่งขันด้วยนะคะโอเค คู่ special นี่จะก่อนหรือหลังไหมคะ ให้ทดสอบก่อนค่ะสองคนแล้วก็ลองกอดกันดู จากเขาจากขวาไปซ้ายค่ะ เดินอ้อม
เพลงด้วยเพลงด้วย
มันเป็นวิธีนะคะมันเป็นวิธีเราสามารถ create วิธีได้อย่างผู้นี้เขาแบบ create เลิศมาก หลุดไหมอ่ะหลุดไหมอ่ะ เหมือนคู่นี้จะเก่งอ่ะเหมือนคู่นี้จะเก่งเราจับแยกเราจะจับแยก
พวกหนูเนี่ยเป็นคู่ test แล้วเดี๋ยวพี่ๆเนี่ยเราจะสนุกกันแต่เดี๋ยวเราจะดูคู่ special ด้วย
คือตอนนี้เนี่ย มีนิดนึงมันเพิ่มกติกาขึ้นมาอีกนิดนึงจากอะไรสักอย่างนะคะก็คือว่า จากอะไรสักอย่างน้องเนสอยู่ตรงนี้น้องไบรท์ค่ะขอตรงนี้ค่ะ แล้วก็น้องโบกัสพี่โบกัสกันละกันพี่ก้อง4คนนะคะให้ทีมงานจับคู่กันนะคะกระจายกันค่ะ4ท่านกระจายกันเลยโอเคไหมคะหรือว่าคุณก้องจะคู่กับเนส เอ้ย โอเคโอเคได้ค่ะเอาเลยจับคู่กันเลยค่ะใครอยากจับคู่ใครนะคะ เอาเลยค่ะทุกคนกริบเชียวกริบกริบอย่ากริบ <laughs> ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ มาเลยค่ะใครอยากคู่ใคร พี่จะจับคู่ให้เองเลยด้วยความไม่รีรอมา อุ้ยแล้วใครจะคู่ไบรท์อ่ะ ไอ้ยา <laughs> ได้ไหมคะไบรท์อนุญาตไหมคะ โอ้ย หรือว่าจะคู่ครูก้องสบายใจ
เนสต้องถามเนส
โอเค มาเอา
ได้หมดละค่ะจับจริงๆจริงๆชะนีไม่ค่อยชอบ แต่ก็ได้วันนี้วันหนึ่งเราไม่ใช่ ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ หาครูไว้เหรอ ได้
โอเคค่ะเอาเลยค่ะที่เหลือไหนจับคู่พี่โบกัสคู่ใคร มาค่ะมาค่ะพี่ใส่แว่นนะคะเอาเริ่มหรือยังคะ พร้อมไหมคะ อ้าวแล้วจากเสาตรงนี้สิคะเนี่ยจากเสาค่ะเสาค่ะเสาค่ะ อ่ะฝั่งขวาครูกองฝั่งขวาค่ะครูกองฝั่งขวา นี่ค่ะฝั่งขวาเลยนะคะเริ่มต้นจากจุดเดียวกันนะคะ เอาละค่ะไปอ้อมเสาซ้ายมาแล้วก็รีบมาหานะคะ เดี๋ยวฝั่งเสานิดนึงได้ไหมคะฝั่งเสา